มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สภาพอากาศวันนี้กรมอุตุเผยอุณหภูมิลดลง มีลมแรงนะคะ และเตือนภาคใต้มีฝนถล่มค่ะ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรง จากประเทศจีนอีกระลอกหนึ่ง จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน และทะเลจีนใต้ ลักษณะเช่นนี้นะคะ ทำให้ประเทศไทยตอนบนจะมีอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสค่ะ พร้อมทั้งมีลมแรงนะคะ โดยภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีอากาศเย็นถึงหนาว ส่วนภาคกลางภาคตะวันออกรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีอากาศเย็นในตอนเช้าค่ะ สำหรับลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงเหนือที่เข้าพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้นะคะ จะมีกำลังแรงขึ้น ประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำที่เข้ามาปกคลุมบริเวณเกาะบอร์เนียว มีแนวโน้มเคลื่อนเข้าปกคลุมประเทศมาเลเซีย และภาคใต้ตอนล่าง ทำให้ภาคใต้ตอนล่างนะคะ จะมีฝนเพิ่มมากขึ้น กับมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้น โดยอ่าวไทยนะคะ ตอนล่างจะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ จึงขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและฝนที่ตกสะสมนะคะ ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากไว้ด้วยค่ะ และชาวเรือนะคะควรจะเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือและหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ส่วนเรือเล็กนะคะควรจะงดออกจากฝั่งในระยะนี้ไว้ด้วย ฝุ่นละอองขนาดเล็กประเทศไทยและกรุงเทพมหานคร มีฝุ่นละอองและหมอกควันสะสมน้อย เนื่องจากลมที่พัดปกคลุมประเทศไทยมีกำลังแรงค่ะ ภาคเหนือนะคะจะมีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้า โดยอุณหภูมิจะลดอีก หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสนะคะ โดยจะมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง ส่วนมากทางตอนบนของภาค อุณหภูมิต่ำสุด สิบห้าถึงสิบเก้า องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรงนะคะ โดยอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อยนะคะ อุณหภูมิต่ำสุด สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ ภาคกลางจะมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง โดยอุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะคะ ภาคตะวันออกจะมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง และอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียสค่ะ ทะเลนะคะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี และนราธิวาสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสค่ะ ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมานะคะ ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออกความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรนะคะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ค่ะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ จะมีอากาศเย็นในตอนเช้า โดยอุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสนะคะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียสค่ะ ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยา และขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ